สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Trader Academy Thailand นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป Highlight ทองคำ Forex Bitcoin ประจำสัปดาห์นะครับสำหรับใครที่อยากชมคลิปเต็มไปชมในช่องได้เลย หรือที่ลิงก์แนบท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ และใครกำลังมองหาโบรกเกอร์ดีๆนะครับผมแนะนำเป็น IC Market นะครับทำไมต้องเทรดกับ IC Market ด้วยเพื่อนไปดูในลิงก์ ด้านบนนี้ได้เลยนะ ผมทำเป็น playlist ไว้ให้เกี่ยวกับการเลือกโบรกเกอร์แล้วก็การเลือกประเภทบัญชีด้วยทำไมต้องควรใช้ ECN เนาะเทรด Forex เนี่ยต้องใช้ ECN เนาะเท่านั้นเลยเพื่อนๆลองไปดูกันนะครับ สำหรับถ้าเพื่อนๆที่สนใจ IC Market แล้วก็สมัครตามลิงก์ของผมที่อยู่ใต้คลิปนี้แล้วเนี่ยนะครับอย่าลืมลงทะเบียนกันมานะ ผมมีแชร์เทคนิคการเทรด Intraday นะครับเป็น Time Frame H1 นะครับซึ่ง Apply Money Management แล้วก็เครื่องมือเหล่านี้นะครับเอาไว้ใช้ในการสอบ MFF นะครับซึ่งก็ ตอนนี้รันไปถึงเกือบ 20 EP แล้วนะครับใกล้จะจบซีซั่นแรกแล้วนะครับก็เพื่อนๆสมัครแล้วลงทะเบียนเข้ามาเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มนะครับ มากันที่ cTrader นะครับ เริ่มกันที่ทองคำเลยนะครับตอนนี้เรายังรออยู่นะเรารอที่ 1911 ถ้ามีสัญญาณแล้วค่อย buy จากตรงนี้ขึ้นไปนะครับยังมองเป็นขาขึ้นได้อยู่นะครับทองคำต่อมาที่น้ำมันนะครับถ้าเข้าออเดอร์ตรงนี้วาง stop loss ตรงนี้นะครับก็ยังไม่โดน stop loss นะเมื่อวันพุธลงมาแล้วก็เกือบไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าออเดอร์นี้ stop loss นะครับจุดเข้าของเราก็จะเป็น 98.38 นะครับในการเข้า buy แล้วก็ถ้าหลุด low ตรงนี้ก็ยอมแพ้นะครับ US 500 นะครับยังมองเป็นขึ้นอยู่นะตราบใดที่ยังไม่ทำ low ต่ำกว่าชุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ 4236 ก็ยังเป็นจุดที่ buy ได้ แต่เพื่อนๆรอดูด้วยนะ ถ้ามีสัญญาณสวนขึ้นมา แล้วโมเมนตัมยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ อย่าเพิ่งไปเข้า มาต่อกันที่ AU นะครับ ลงมายังไม่มีสัญญาณอะไรอีกเลยนะครับ ตอนนี้ลงกลับไป test trend line เส้นที่มัน breakout ขึ้นมา แต่ว่าถ้าสัปดาห์หน้ายังคอเคลียร์อยู่บน trend line เนี่ยแล้วก็มีกระแทกตรงนี้ก็เป็นสัญญาณให้ buy ได้อยู่นะครับ EG นะครับแบบกินหัวกินหางแบบนี้ก็ผมไม่เล่นนะครับ ผมข้ามเลยสำหรับ EU ก็ไม่ไปไหนครับ ลงมาที่แนวรับแล้วนะครับ ถ้าใครดู RSI เป็นนะมันน่าจะมี Divergence แล้วล่ะ จริงๆ พวกนี้ผมมีแชร์ไว้ใน Thank you video หมดเลยนะ ก็ต้องรอดูนะครับว่า ไอ้ที่ชุดที่ตกลงมาเนี่ยจะเด้งขึ้นมา test ตรงนี้ได้อีกหรือเปล่านะครับ ยังมองเป็นขาลงเหมือนเดิมนะ รอที่ 1.0779 นะครับ GU นะครับ ยินดีด้วยนะครับ Take Profit น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละ รอให้มันเด้งขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะ 1.3 พันเนี่ย ถ้ามี Signal ก็ sell ลงไป GJ นะเรารอย่อนะครับ อย่างเร็วสุดที่เราจะเข้าได้ก็ประมาณ 163.372 มาต่อกันที่ NU นะครับ พยายามจะสู้อยู่แหละตรงนี้นะครับ เป็น inside bar ด้วยนะครับ ไม้นี้โดน stop loss นะ ถ้าเป็นอย่างนี้เพื่อนๆก็รอดูก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าจะ เล่นขาแรกที่มันจะกลับตัวเลยก็รอที่ 6762 ตรงนี้นะครับ ถ้ามีสัญญาณตรงนี้ก็ sell ลงมา สำหรับ UCAD นะครับ อันนี้ก็ take profit เนาะถ้าใครไม่ take 2R ก็ เสียใจด้วยนะเพราะพฤหัสศุกร์วิ่งแค่ 2 วันทะลุ high stop loss ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการขึ้นมายืนแบบนี้ได้นะครับ ลงมา test แนวรับตรงนี้12638 ถ้าลงมาแล้วมีสัญญาณบริเวณนี้นะครับ ก็ buy กลับขึ้นไปนะ U franc นะครับ sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆเลย แนวรับเรายังรอที่เดิมถึงแม้จะยาวหน่อยก็ 9368 นะครับ บริเวณนี้ UJ นะครับ ก็รอที่เดิมครับ 125.205 บริเวณนี้นะครับถ้าลงมาแล้วมีสัญญาณก็ buy ขึ้นไปนะ U บาทขึ้นมาที่แนวต้านเลยเนี่ยจะผ่านไหมสัปดาห์หน้ารู้กัน ถ้าขึ้นไปทะลุขึ้นไปย่อมา 33.98 มีแนวโน้มที่กลับไปเป็นขาขึ้นได้อีก มาดูกันที่ Bitcoin นะครับ ยังไม่อยากไปไหน ยังไม่เสียทรงนะครับ ไม่ต่างกับสัปดาห์ที่แล้วเท่าไหร่นะครับ มีสัญญาณที่เป็นทั้งฝั่งบวกและฝั่งลบ ครับ ก็น่าจะ sideway รอดูเลือกทางแล้วกันครับ ยังไม่ไปไหนหรอก กราฟที่ผมใช้นะครับ ชื่อ cTrader นะครับ เพื่อนๆ สมัคร IC Market นะครับ แล้วก็โหลด cTrader ไปทดลองใช้กันได้เลยนะครับ มันดีกว่า MetaTrader ยังไงนะครับ ผมทำคลิปรีวิวไว้ให้แล้ว เพื่อนๆ ไปดูใน Channel ได้นะ ด้านบนนี้ก็ได้นะครับ ผมทำลิงก์ไว้ให้ละนะครับ มีหลายคลิปวิดีโอเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามทุกๆ ช่องทางนะครับ แล้วก็อย่าลืม IC Market นะครับ ถ้าจะเปิดพอร์ตนะครับ เปิด IC Market ดาวน์โหลด cTrader ไปใช้กันได้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้คงมีกันประมาณนี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ